สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับวันนี้มาพบกับผม Nattakron Klaewkla เช่นเคยนะครับ ในช่วงของลานาชาแนลวันนี้ พาคุณผู้ชม มาที่วิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มซากุระฟาร์มที่นี่นั้นเขาปลูกเมลอนครับ แล้วก็เมลอนที่ว่านี่เป็นเมลอน อที่ ถือว่าอยู่ในเทรนด์อันดับหนึ่งของเมืองไทยก็ว่าได้ครับเพราะว่า เป็นเมลอน ที่เดินทางมาจากประเทศญี่ปุ่น ที่นำมาปลูกที่นี่ แล้วก็ที่นี่นั้นเป็นตัวอย่างสำหรับ ผู้ที่สนใจจะปลูกเมลอนนะครับ เดี๋ยวเราไป พูดคุยกับท่านประธานวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มกันนะครับ ประธานวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มที่นี่นะครับในซากุระฟาร์มมีอะไรบ้างฮะที่วิสาหกิจชุมชนพี่
ที่นี่ก็จะมีการผลิตพืชนะครับก็จะมี เมลอนนะครับสายพันธุ์ญี่ปุ่นแล้วก็จะมีมะนาว
ครับ
แล้วก็มีผักเสียงดา
ครับผม
สตรอเบอรี่นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือเราผลิตกาแฟขี้ชะมด
ครับผม
นะครับ
ครับไปชมพร้อมกันฮะ
ครับ นี่เป็นการเตรียมแปลงนะครับที่นี่เราจะมีการ ปลูกแบบใหม่นะครับก็คือจะทำเป็นบล็อกแล้วก็วัสดุปลูกของเราเนี่ยเราจะเน้นในเลยในเรื่องของดินนะครับเราจะไม่ใช้ดิน
ครับ
เราจะใช้เป็นพวกวัสดุปลูกก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปเลยนะครับปลูกบนปุ๋ยอินทรีย์เลย
ครับ ครับ
เพราะเราจะได้ไม่ต้องมาปรับปรุงบำรุงดินอยู่บ่อยๆนะครับ
ครับ แล้วแล้วไอ้น้ำน้ำเขาให้ตลอดหรือยังเป็นยังไงฮะ
น้ำเนี่ยครับต้องจริงๆแล้วเนี่ยการปลูกเมลอนเนี่ยครับจะต้องมีการให้น้ำนะครับ
ครับ
เมลอนมีมีความต้องการความชื้นอยู่แล้วแต่ว่าไม่ใช่ว่าให้เยอะมากเกินไปเราจะสังเกตดูความชื้นเป็นหลักนะครับก็อยู่ประมาณสัก
ครับ
สามสิบห้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
วันหนึ่งอาจจะให้ครั้งหรือสองครั้งก็ได้นะครับดูที่ความชื้นเป็นหลักถ้าให้มากเกินไปมันจะเน่าครับ
ครับ ครับ ครับผม ต้นนี่หมายถึงว่าเอามาแล้วก็มามาลงตรงนี้เลยนะฮะ
จะต้องนำเมล็ดมามาเพาะในถาด
มาเพาะก่อน
ในถาดเพาะกล้าก่อนประมาณสักสิบวัน
ครับ
หลังจากสิบวันปุ๊บก็ย้ายกล้ามาปลูกที่นี่ก็ปลูกได้ประมาณสามวันแล้วนะครับ
ครับผมอันนี้เริ่มต้นนะฮะ
ครับนี่นี่เป็นต้นอ่อน
ครับผม
ก็รออีกประมาณสามเดือนก็เก็บเกี่ยวได้แล้วครับ
ครับผม ครับนี่พี่เสนพงศ์ครับนี่เป็นวิธีปรับปรุงดินเหรอฮะ
ครับอันนี้ก็หลังจากที่เรารื้อแปลงแล้วนะครับปลูกอ่ารื้อแปลงเก่าออกเราก็จะมีการขุดไถพรวนนะครับแล้วก็มีการเติมปูนขาวเพื่อปรับ
หรือแปลงเก่านะฮะ ครับ
พี เอช หรือว่าฆ่าเชื้อโรคในดิน
อ๋อครับ
นะครับจะต้องปรับปรุงแปลงก่อน
ครับ
อ่าทิ้งไว้ประมาณสักสิบ สิบวันแล้วเราก็เริ่มปลูกใหม่ครับ
ครับผม
ปีหนึ่งเราก็ปลูกได้ประมาณสามรุ่น
ครับ
หมุนเวียนไปเรื่อยๆครับ
ครับคนบางคนเข้าใจว่า ดินนี่ต้องใส่ปุ๋ยเพื่อ จะให้เมลอนมันออกมาดีนี่ถูกไหมฮะ
ดินต้องใส่ปุ๋ยอยู่แล้วครับแต่ว่าวิธีการของเราก็คือว่าเราทำดินให้มันดีก่อน
อ๋อครับ
ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยอยู่บ่อยๆหรือว่าจะต้องมาเป็นปุ๋ย A ปุ๋ย B ปุ๋ยทางน้ำอยู่ทุกวันไม่ต้อง
ครับ
ของเราปรับปรุงดินให้ดีครั้งเดียวเสร็จจากนั้นปุ๊บก็ใส่ปุ๋ยแค่นิดเดียวครับแล้วไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยแบบประเภทที่ว่าปุ๋ยแพงๆของเราใส่แค่ปุ๋ยเม็ด
ครั้งเดียวนะฮะ ฮะ ครับผม
ใส่ต้นละแค่ประมาณหนึ่งช้อนก็พอ
ครับผม
เสร็จจากนั้นก็รอเก็บเกี่ยวเลยครับ
ครับผม
ไม่ไม่ต้องบำรุงอยู่บ่อยๆ แปลงที่กำลังให้ผลผลิตนะครับ
ครับนี่เป็นแปลงยังไงครับเนี่ย
แปลงนี้เป็นแปลงอายุประมาณสองเดือนครึ่งนะครับรออีกประมาณสักสิบห้าวันก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ เอ่อทำไมต้องเอาผ้าดำเข้าคลุมฮะ ผ้าดำ
ผ้าผ้าดำตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็คือว่าถ้าเราเอาผ้าคลุมไปบนลูกนะครับ
ครับ
มันก็จะทำให้เน็ตหรือว่าตะข่ายเนี่ยมันสวยขึ้นและสีก็สม่ำเสมอ
อ๋อ ครับ
แล้ววิธีการทำให้ลูกมันโตนะครับเราต้องแต่ละวันเนี่ยก็จะให้นักศึกษามาลูบ ลูบหน่อย
อ๋อลูบไปนะ
ลูบลูบเขย่านิดนึงนะครับ
ครับครับ
ถ้าเราเขย่าหรือว่าลูบมันนิดนึงมันจะทำให้ลูกมันโตดีแล้วก็จะมีความหวานความหอมเพิ่มมากขึ้น
ครับผม
เป็นเทคนิคของทางญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อเป็นเทคนิคนะ
ครับ
ครับ
เราก็จะเอาผ้าดำ มาห่อไว้
ก็คุมไว้
ครับ
อ่าต้นสมมติว่าโรงเรือนนี้ต้นหนึ่งเขาจะอยู่ได้กี่ปีครับ พี่เสรีพงศ์ครับ
หนึ่งต้นปลูกต่อหนึ่งครอบครับหนึ่งครั้งก็คือว่าปลูกแล้ว ครบสามเดือนก็เก็บลูกแล้วก็รื้อต้นออกปลูกใหม่
ปลูกใหม่อีกที
ครับปีปีหนึ่งก็ปลูกได้ประมาณสามรุ่นครับ
ครับผมในเนื้อที่ที่ของพี่เสถียรพงษ์ในฟาร์มเนี่ย มีทั้งหมดกี่ไร่
ในฟาร์มนี้มีทั้งหมดเก้าไร่
เก้าไร่
นะครับ
ไร่หนึ่งจึงทำให้ได้หนึ่งปกติเขาบอกว่าหนึ่งแสนแต่พี่บอกหนึ่งล้าน
ครับเฉพาะของเมลอนอย่างเดียวเนี่ยนะครับ
ครับ
โรงเรือนขนาดเนี้ยประมาณหกเมตรยี่สิบคูณสิบห้าเมตร
ครับ
เราก็ปลูกอยู่ประมาณสองร้อยต้นนะครับ
ครับครับ
รุ่นหนึ่งก็จะได้อยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณแสนห้า
ครับผม ครับ
ต่อต่อหลังนะครับที่นี่เราปลูกประมาณไร่หนึ่งก็ได้อยู่ประมาณสิบหลัง
ครับ ครับ
ปีหนึ่งก็ได้อยู่ประมาณล้านห้า
ล้านห้า
หักค่าใช้จ่ายเอาแบบเต็มที่เลยหักค่าใช้จ่ายไปประมาณห้าแสนก็เหลือไร่ละล้าน
ครับ
ไม่ต้องไร่ละแสน
ก็มาหนึ่งหนึ่งไร่ก็ได้หนึ่งล้าน
ครับหนึ่งไร่หนึ่งล้านปลูกเมลอน
เออเออง่ายๆนะครับ
ครับ
ถ้าปลูกเมลอนนะครับ
ครับ
เอ่อโรงเรือนนี่ราคาเท่าไหร่ถ้าถ้าสร้าง
โรงเรือนนี่ทั้งหมดค่าสร้างอยู่ประมาณ แปดหมื่น บาทครับ
แปดหมื่นบาทนะครับ
ครับรวมทั้งวัสดุปลูกรวมทั้งระบบน้ำอะไรทั้งหมด
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ครับ
ครับ
ปลูกไปปีเดียวก็ถอนทุนได้แล้วครับปลูกประมาณสักรุ่นกว่า
ครับ ครับผม
ๆหลังจากปลูกประมาณ สามสิบวันนะครับมันก็จะออกดอกนะครับจะมีเกสรตัวผู้ตัวเมีย
ครับ
ตอนเช้ามาก็จะมีหน้าที่เอาช่วงที่มันออกดอกข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบสองเนี่ยนะครับ
ครับ
เราก็จะต้องเอาดอกตัวผู้มาผสมกับดอกตัวเมีย
ครับ
เพราะว่าที่นี่เป็นโรงเรือนปิด
ครับ
แมลงไม่ไม่สามารถมาผสมเกสรให้ได้ก็ต้องใช้คนมาผสมเกสร
อ๋อ ผสมให้นะ
ครับประมาณ สามวันนะครับ
ครับครับ
ผสมแต่ละดอกขึ้นมาดอกที่หนึ่งดอกที่สองดอกที่สามข้อที่เก้า
ครับ
สิบ สิบเอ็ด อยู่ประมาณขนาดนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็จะติดลูกประมาณผลอ่อนประมาณสามลูก
ครับ
เท่าเท่าไข่ไก่
ครับ
พอลูกเท่าไข่ไก่เรียบร้อยปุ๊บก็มาเลือกลูกที่ดีที่สุด
ครับ
ตัดให้เหลือลูกเดียวต่อต้น
อ๋อให้เหลือลูกเดียว
ครับอันนี้ก็ผสม
อ่าให้หย่อนลงมาเนี่ยนะฮะ
ครับเดี๋ยวก็จะมีเชือกมัดแขวนไว้นะครับ
ครับเอ่ออันนี้อันนี้กี่เดือนฮะพี่สิทธิพงศ์ครับ
อันนี้ต้นนี้ปลูกมาได้อยู่ประมาณสิบสองวันครับ
สิบสองวันเองนะฮะ
ครับสิบสองวันก็โตขึ้นมาขนาดนี้แล้วครับ
ครับ
ก็ถือว่าใช้ได้
ครับ
นะครับอันนี้เป็นสายพันธุ์ของญี่ปุ่น
เอ่อคือคือถ้ามาปลูกนี่เกี่ยวกับอากาศบ้านเราไหม
เมลอนเนี่ย
อากาศเมืองไทยเนี่ย
เป็นพืชที่ชอบอากาศร้อนครับ
อ๋อชอบอากาศร้อน
ครับถ้าหนาวหนาวยังไม่ค่อยชอบไม่ค่อยจะโตเท่าไหร่
อ๋อ แสดงว่าบางคนเข้าใจผิดว่าเหมือนมันชอบอากาศหนาว
ไม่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 ใช่ครับที่นี่จะเมลอนจะเป็นสายพันธุ์ที่ชอบอากาศร้อนอย่างเงี้ยครับเราทำในโรงเรือนพลาสติกเข้ามาจะมีอากาศร้อนนิดนึง
ไม่ใช่ ครับ ครับ ครับ
แต่จะทำให้เมลอนโตดีครับ
ครับ
แต่ถ้าหนาวนี่ไม่ค่อยจะโต
คือวัสดุนี่ง่ายๆคือเชือกก็เป็นเชือกธรรมดา
เป็นเชือกธรรมดามัดแล้วก็ให้มันพันเลื้อยขึ้นมา
มัด พันเลื้อยขึ้นมา
ครับมาก็ติดขอบไม้ทำที่นี่จะทำ แบบถูกๆนะครับ
วัสดุ ถูกนะฮะ
ต้นทุนต่ำครับประหยัด
ประหยัด
แล้วก็สามารถทำได้ง่าย
ครับ
แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือต้องเน้นในเรื่องของดิน
ครับ
นะครับวัสดุปลูกเนี่ยต้องต้องเป็นวัสดุปลูกที่ดี
ครับ
ถ้าไปปลูกบนดินเลยเนี่ยยากหน่อย
ครับ
เพราะว่าโอกาสจะเกิดโรคหรือว่าอะไรนี่มันจะเยอะแต่ถ้าเราทำเป็นวัสดุปลูกที่ยกแปลงมาเป็นแบบเนี้ย
ครับ ครับ
มันจะทำให้อ่า ไม่ไม่เป็นโรคได้ง่ายและอีกอย่างก็คือจะทำความหวานได้ง่ายเพราะว่าเวลาเรายกแปลงขึ้นมาสูงประมาณสี่สิบเซนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
อ่าเวลาเรางดน้ำต้องงดน้ำอยู่ประมาณเจ็ดวันก่อนเก็บเกี่ยว
ครับ ครับ
จะทำให้แปลงนี้มันแห้งดีพอแปลงมันแห้งเรียบร้อยแล้วปุ๊บเมลอนก็จะหอมหวาน
ครับ ครับ
มากขึ้นนะครับ
ครับ วัชพืชนะจะเป็นพวกแมลงอะไรนี่มารบกวนเนี่ย แก้ไขยังไงฮะ
จะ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 มีน้อยวัชพืชนี่ยังไงก็ต้องใช้วิธีการถอนอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ถอนถอนเอา
ครับแต่ที่นี่เนี่ยมันจะดีอยู่อย่างก็คือว่าเรามีตะข่ายนะครับ
ครับ
เมล็ดวัชพืชจะปลิวเข้ามาไม่ได้อยู่แล้วนะครับจะมีหญ้าอยู่นิดๆหน่อยๆ
ครับ ครับ
ส่วนเรื่องของโรคและแมลงนะครับโรคนี่ก็คือว่าถ้าเรามีหลังคาพลาสติกคลุมแบบนี้นะครับ
ครับ ครับ
ปัญหาเรื่องอ่าราน้ำค้างบ้างอะไรบ้างจะมีอยู่น้อยมาก
ครับ
เราจะแทบจะไม่มีการใช้สารเคมีอยู่แล้วนะครับ
ครับผม
ส่วนของแมลงนี่เข้ามายากเลยเพราะว่าตาข่ายของเราเนี่ยครับจะเป็นตาข่ายขนาดสี่สิบสองตาต่อต่อตารางเซน
ครับ ครับ
มันจะถี่มากนะครับเพราะฉะนั้นแมลงไม่สามารถที่จะบินเข้ามาได้
ครับถ้าดินดินเนี่ยเราปลูกแล้วแล้วมาปลูกอีกดินเก่านะฮะดินเก่าได้อยู่
ดินเก่าปลูกซ้ำได้เรื่อยๆครับ
อ๋อซ้ำได้เรื่อย
มีแต่ว่าถ้ามันยุบลงไปเราก็เอาวัสดุปลูกเนี่ยมาเติม
ๆอ๋อเติมเข้าไป
เติมลงไปไม่ต้องไปเปลี่ยนดินใหม่
เอาไม่ต้องเปลี่ยนนะฮะ
ไม่ต้องเปลี่ยนดินใหม่ถ้าเราทำดินให้ดีอยู่แล้วก็ดินทั่วไปก็สามารถปลูกได้อยู่เรื่อยๆนะครับเพียงแต่ว่าดินต้องอุดมสมบูรณ์แบบนี้ปลูกได้ตลอดปีครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับอันนี้คือเมลอนแล้วนี่เป็นกล่อง เวลาเขาชั่งชั่งยังไงครับชั่งน้ำหนัก
ก็ก็คือเราก็จะมีตาชั่งดิจิตอลนะครับก็วางทีละลูกก็ชั่งน้ำหนัก
ครับครับ นี่แหละ ครับ
นะครับแล้วก็เอามาใส่กล่องก็คือตอนเนี้ยเราจะต้องพยายามเพิ่มมูลค่าไม่ใช่ว่าขายเป็นลูกอย่างนี้นะครับจะต้องมีใส่โฟมใส่อะไรเรียบร้อยแล้วปุ๊บก็มาใส่กล่องกล่องนี้ก็มีขนาด
ครับ ครับ กล่องวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มเงี้ยนะฮะ
อ่าครับ ก็มีกล่องขนาดหนึ่งลูกกับสองลูกนะครับ
ครับครับ
ที่นี่เราก็จะมีแท็กมีป้ายเรียบร้อยนะครับ
ครับ อ่าเป็นแพ็กเกจออกมานะครับ
อ่าเป็นแพ็กเกจออกมา
เอ่อทำไมคนญี่ปุ่นเขาถึงชอบทานเมลอนครับพี่ศิริพงศ์
เอ่อเพราะว่าที่ญี่ปุ่นนะครับที่นิยมทานเมลอนกันก็เพราะว่าหนึ่ง
ครับ
นะครับช่วยทำให้อ่าเกี่ยวกับอาการร้อนใน
ครับ
ไม่ไม่ค่อยจะเป็นกันอยู่แล้วเพราะว่าผลไม้พวกนี้จะจะแก้อาการพวกร้อนในแต่ที่สำคัญที่สุดที่ญี่ปุ่นนะครับก็คือว่า
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีอาการแพ้นะครับ
ครับ
แพ้สารเคมีหรือแพ้อันนั้นอันนี้เขาก็จะให้กินเมลอน
ครับมันจะขับออกมา
นะครับ มันจะขับออกมา
เหมือนล้างสารพิษนะฮะ
เหมือนล้างสารพิษเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่มีสารต้านอนุมูลอิสระอยู่สูงมากนะครับสามารถล้างสารพิษในร่างกายได้อะไรได้
ฉะนั้นเวลาไปญี่ปุ่นคนญี่ปุ่นก็จะมีทุกทุกช็อป
ครับ คน ครับจะคนญี่ปุ่นจะชอบทานเมลอนอยู่แล้ว
ครับ
เมลอนที่ญี่ปุ่นนะครับจะหอมหวานมากนะครับจะต้องทำให้คุณภาพพรีเมียมจริงๆก็คือ
ครับ
ปีหนึ่งเขาจะมีการประกวดครั้งหนึ่ง
อ๋อ
บางลูกเนี่ยราคาถึง สี่แสน บาทต่อลูก
ต่อลูกนะครับ
ครับเพราะฉะนั้นคือจะต้องเวลาผ่าแล้วจะต้องมีน้ำเชื่อมไหลเยิ้มออกมาอยู่แล้วนะครับ
ครับ
สายพันธุ์ที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นตอนนี้ก็คือพันธุ์ยูบาริ
ครับ
ซึ่งเราก็เอามาทดลองปลูกอยู่ที่นี่อยู่แล้ว
ที่นี่นะฮะ
ครับ
ครับ ครับพี่สิรินพงศ์ครับผมอยากชิมเมลอนวิธีการทานเนี่ยเขาทานยังไงเวลาเขาปอก
ครับ
คนญี่ปุ่นเขาปอกไงฮะ
ครับหนึ่งก็คือว่าก่อนก่อนที่จะเก็บเมลอนนะครับก็ต้องไปดูที่อายุก่อน
ครับ ครับ
ว่าอายุมันถึงหรือยัง
ครับ
หลังจากที่ผสมเกสรแล้วประมาณสี่สิบห้าวัน
ครับ
เราก็จะเอามาเช็ค
ครับ
เช็คดูนะครับอันนี้ก็เก็บเก็บเมื่อวานนะครับ
ครับ
ก็เอามาตรวจดูก่อนว่าหนึ่งก็คือเมลอนจะหวานหรือไม่หวานก็ดูที่ขั้ว
ดูที่ขั้ว
มันจะต้องมีรอยแตกขึ้นมาบนขั้วนิดนึง
ครับตรงนี้นะฮะ
อ่าครับแล้วมาอันนี้น่าจะหวานนะครับ
ครับมีบอก
อ่าพันอะไรนะครับวันที่รับประทาน
อายุ ครับ
ก็คือจะเป็นวันที่สามสิบ
ครับ
อันนี้ต้องรออีกประมาณ ห้าวัน
ครับ
สี่วันห้าวันเนาะถึงจะอร่อยนะครับแต่วันนี้เราลองชิมดูก่อน
ครับ ครับ
ว่า อ่าตัดตัดเมื่อวานเนี่ยจะอร่อยขนาดไหนนะครับ ต้องดู ดูเนื้อก่อนประมาณขนาดนี้นะครับ
ดูเนื้อก่อนนะครับ เนื้อสวยมาก
ครับเดี๋ยวต้องวัดดูก่อนว่าหวานไหม
ครับ มีคุณผู้ชมครับมี เครื่องวัด ความหวาน
ครับ จะมีเครื่องวัดความหวานเป็นดิจิตอลนะครับ
ครับ
แล้วก็เอาเม็ดออกก่อน ความหวานเนี่ยเราก็จะเริ่มตั้งแต่สิบสี่เป็นต้นไป
ครับ
ถ้าสิบสี่ วันนี้ความหวานสิบสี่บลิกนะครับ
ครับ
อ่าก็อีกประมาณ อีกประมาณห้าวันเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่ประมาณสิบแปดบลิก
ครับ
ต้องต้องลุ้นก่อนวันนี้ว่าจะประมาณกี่บลิกแน่นอนนะครับ
เขาต้องบีบลงใช่ไหมครับ
ครับ
บีบให้น้ำลง
บีบให้ น้ำเชื่อมสิบแปด
คือ
แค่วันวันที่สองยังได้สิบแปดบิก
ครับ
จริงๆเขาเริ่มต้นตั้งแต่สิบสี่
สิบสี่
อันนี้ความหวานมันจะอยู่ที่ยี่สิบก็คือเกินมาตรฐานของญี่ปุ่น
อ๋อเกินเกินไปเลย
ครับ ครับเกินมาตรฐานของญี่ปุ่นอยู่แล้ว
แสดงว่าฟาร์มของเราก็สุดยอด
หวานมาก
<laughs> หวานมาก
ชิมดูก่อนเนาะ ว่าหอมหวานขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว
หวานจริงครับคุณผู้ชม
นะครับ
ครับเอ่อพี่ศิริพงศ์ครับอันที่ที่ที่นั่งอยู่ตรงนี้คือนักศึกษา
ครับก็เป็นนักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีเชียงรายนะครับ
ครับครับ
เป็นหลักสูตรปริญญาตรีสายปฏิบัติการ
ครับรุ่นแรก
ที่รุ่นหนึ่งที่มาเรียนอยู่ที่นี่นะครับก็คือจะมาเรียนอยู่ที่นี่ห้าวัน
ครับ
ฝึกปฏิบัติอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์ก็ไปเรียนที่วิทยาลัยในเรื่องของทฤษฎี
ครับ
นะครับที่นี่ก็
เอ่อกิจวัตรของเขาเป็นไงบ้างครับ
กิจวัตรก็คือจะต้องตื่นตั้งแต่เจ็ดโมงมานั่งประชุมกันก่อนนะครับอ่าก็มาถามว่าวันนี้ทำอะไรมั่งเอ่อเมื่อเมื่อวานเนี่ยทำอะไรนะครับ
ครับ
ดียังไง
ครับ
ไม่ดียังไง
ครับ
และต้องแก้ไขยังไงนะครับแล้ววันนี้จะทำอะไรต่อไป
ครับ
ทุกคนก็จะมาตอบคำถามแก้ปัญหาร่วมกันอะไรร่วมกันนะครับเป็นการศึกษาร่วมกัน
ครับ
นะครับ
ครับ สวัสดีครับ รายงานชื่ออะไรนะ
ผมผมสิริชัยใจแปลงครับ
ครับผมก็
เอ่อ
เรียนปริญญาตรีรุ่นแรก
เรียนปริญญาปริญญาตรีรุ่นแรกแล้วก็ ตอนนี้ก็เป็นรองประธานวิสาหกิจชุมชนครับ
อ๋อครับ
ครับผม
ที่นี่นะ
ครับ
น้องชื่ออะไรนะ
สวัสดีครับผมชื่อนายสรวุฒิประกรณ์กิติรัตน์ครับ
ครับผม น้อง
สวัสดีครับผมชื่อนายสุวรรณไลเซอร์ครับผม
ครับผม
สวัสดีค่ะ น้องลินวารินแก้วตาลค่ะ
ครับ
สวัสดีครับผมชื่อนายอุเทนเยเบียงกูครับ
ครับผม ที่ซากุระฟาร์มของเราเอ่อมีสตรอเบอรี่ใช่ไหมครับพี่
ครับ
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่เหรอครับ
สตรอเบอรี่พัน แปดศูนย์นะครับ
ครับ
เป็นสตรอเบอรี่ที่เหมาะสำหรับเมืองไทย
ครับ
ก็จะมีลูกใหญ่แล้วหอม
ครับ
นะครับพันธุ์นี้
เอ่อเราเอามาทำไมต้องทำเป็นเป็นอย่างนี้ไม่ทำเป็นแปลงเพาะเหมือนกับเมลอน
อ่าก็จะมีทั้งสองรูปแบบนะครับก็คือว่าจะปลูกในถุงแล้วก็ปลูกในแปลงนะครับปลูกในถุงก็คือว่าเมื่อลูกค้าเดินมาที่ฟาร์มแล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เก็บกินได้
ครับ
นะครับ
ครับ
ซื้อกลับทั้งถุงก็ได้
อ๋อ
ขายยกถุงให้เลย
ขายยกถุงนะ
ครับ
ครับ
มาที่นี่เอากลับบ้านได้ครับ
ครับสตรอเบอรี่นี่เขาใช้เวลากี่เดือนครับ
ก็ประมาณหลังจากนี้ไปประมาณอีกสักเดือนหนึ่งก็ประมาณเดือนเดือนหน้าประมาณปลายเดือนก็ออกลูกแล้วครับ
สองเดือน
ครับ
สองเดือนเอง
หลังจากปลูกก็ประมาณสองเดือน
ครับผม
แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ถึงเดือนมีนา
ครับผม
ครับ
ครับ
เมื่อกี้ปลูกแบบลงถุง
ครับ
อันนั้นสามารถที่ว่าขายทั้งถุงได้เลยแต่อันนี้ก็คือปลูกปลูกที่แปลงก็คือมาเก็บที่แปลงนะครับก็ขายขายเป็นกิโลขายเป็น
อ่านี่นี่ลงลงแปลง ครับ
ขายเป็นลูกนะครับ
ครับ
สายพันธุ์เดียวกันครับ
ครับ
ก็อีกประมาณสักหนึ่งเดือนก็จะเริ่ม ติดดอกออกผลแล้วครับ
ครับ ที่นี่เป็นมะนาวในบ่อซีเมนต์ใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
เราก็จะทำเป็นมะนาวนอกฤดู
ครับ
นะครับช่วงอาศัยประมาณสักเดือนมีนาเมษา
คือบังคับบังคับลูกเลย
ครับบังคับลูกช่วงนี้ก็กำลัง
ครับ
ทำบังคับอยู่
ครับ
นะครับบังคับให้ออกดอก ช่วงนั้นก็จะราคาดีหน่อยกิโลนึงก็อยู่ประมาณห้าสิบบาท
ครับ
นะครับแต่ว่าที่นี่เราก็จะ ผลิตเป็นมะนาวออร์แกนิก
ครับ
อาจจะพยายามปรับราคาอยู่
ครับ
ก็จะไม่ใช้สารเคมีเยอะนะครับ
ผลผลิตที่นี่ ของวิสาหกิจ ชุมชนของซากุระฟาร์ม พี่เสถียรพงศ์ในการเอาไปจำหน่ายยังไงครับ
ครับในเรื่องของการทำการตลาดนะครับในเรื่องอย่างเมลอนนะครับ
ครับ ครับ
เมลอนก็ง่ายเราขายทางออนไลน์เนี่ยแหละครับขายผ่าน
ครับ
Facebook ขายผ่านอ่า ไลน์
ครับครับ
นะครับเครือข่ายอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
ก็จะมีคนสั่งซื้อเข้ามาเมื่อเขาได้ชิมไปรอบแรกเขาก็สั่งซื้อเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ
ครับ ครับผม
นะครับอย่างพวกมะนาวนี่ก็ไม่ไม่ต้องไปทำตลาดอะไรมากพอถึงมีนาเมษาก็ชาวบ้านมาเก็บเอง
ครับ ครับ มาเก็บเองนะ
กิโลละห้าสิบบาทนะครับ
ครับผม ครับพี่เสถียรพงศ์ครับนี่เป็นผักอะไรฮะ
อันนี้เป็นผักเสียงดาครับ
เชียงดานะฮะเชียงดาบ้านเราเนี่ยนะ
ครับ ครับอ่าถ้าทั่วไปก็จะ แกง
ครับ
แกงใส่ปลาแห้งเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วที่นี่ผลิตเป็นแบบออร์แกนิกนะครับเป็นแบบอินทรีย์
ครับ ครับ ครับ
เพื่อจะเอาไปผลิตเป็นสมุนไพรครับ
ครับ
สมุนไพรชนิดนี้คือเป็นสมุนไพรที่ว่าใช้ลดน้ำตาลในเส้นเลือด
ครับ
เบาหวานความดันหัวใจ
ครับ
ต้องกินสมุนไพรพวกนี้ครับที่จะไปลด
อ่าฮะ ครับ
ในเรื่องของโรคพวกนี้ได้นะครับ
ครับ อันนี้วิธีง่ายๆคือเอาเส้นลวดขึงไว้
ครับก็คือจะต้อง เอาปลูกเป็นแปลงเนาะปลูกแบบอ่าอินทรีย์เนี่ยนะครับเอาเส้นลวดมาขึงไว้ให้กิ่งมันพาดบนเส้นลวดเพื่อจะได้ไม่ไปปนกับดิน
ครับ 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 ครับ
นะครับป้องกันเชื้อโรคที่ไปติดอยู่บนใบพืช
อ๋อ
นะครับเรียบร้อยแล้วก็พอถึงเวลา
ครับ
เราก็จะดึงมาเป็นยอดอย่างเงี้ยครับ
ครับครับ
อย่างนี้เด็ดยอดไปละ
อ่าฮะ
ก็จะรูดนะครับ
อ๋อ รูดไปเลย
อ่ารูดไปอย่างเงี้ยครับก็เอาใบไปอบแห้ง
ครับ
แล้วก็ไปบด
ครับ
นะครับ แล้วก็เอาไปบดละเอียดแล้วก็ใส่แคปซูลขายจำหน่าย
ครับ
ก็ ที่ในตลาดทั่วๆไปนะครับก็ประมาณหกสิบแคปซูลก็ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย บาทแต่จริงๆแล้วก็มีอยู่ประมาณไม่เกินสิบยอด ขายแพงมากนะครับแต่จริงๆก็คือเป็น
แค่กิน กินสดๆดีกว่า
อ่ากินสดๆเป็นสมุนไพรผักเสียงดาอยู่แล้วครับ
ครับ ครับ
ทำเป็นน้ำชาก็ได้นะครับ
ครับ ครับพี่ศิริพงศ์ครับพาผมมาที่ไหนเนี่ย
อ๋อนี่เป็น ชะมดนะครับ
ชะมดใช่ไหมครับ
ครับเป็นชะมด อีเห็นข้างลายนะครับ
อ่าฮะ
ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่ว่ากินกาแฟ
กินกาแฟ
ครับ
อันนี้เขาเรียกกาแฟขี้ชะมด
ครับกาแฟขี้ชะมดก็คือจะต้องเอาเมล็ดกาแฟที่เป็นเชอร์รี่นะครับลูกสีแดงๆเนี่ย
ครับ ครับ
ก็จะเอามาเลี้ยงชะมดช่วงนี้กาแฟยังไม่สุกก็คือยังให้กินกล้วยอยู่
ครับ
ซึ่งชะมดเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินพืชนะครับ
ครับ
พอถึงเวลาประมาณเดือนหน้าเดือนหน้าก็จะเริ่มกินกาแฟแล้วครับ
ครับ
กิโลหนึ่งหลังจากที่มันกินไปแล้วนะครับกินวันหนึ่งก็ประมาณสัก
ครับ
สองสาม ขีด
ครับ
ก็จะได้กาแฟออกมาครับฤดูหนึ่งก็น่าจะได้อยู่ต่อตัวเนี่ยก็ได้อยู่ประมาณสัก
ครับ
สิบกิโล
ครับ
กิโลละประมาณ สองหมื่น บาท
ครับผม
นะครับตัวนึงก็ผลิตได้อยู่ประมาณสัก
เอ่อ
สองแสน บาท
ครับผม
ที่นี่ก็มีอยู่
เอ่อตอนที่เรามาเลี้ยงนี่ตัวหนึ่งแพงไหมครับ
อ่าที่ซื้อมาก็สองตัว สามหมื่น บาท
ครับ
ครับ
แต่ต้องเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ไม่ไม่จำเป็นครับตัวผู้หรือตัวเมียก็ได้ครับ
ไม่จำเป็นใช่ไหมครับ อันนี้นะครับคุณผู้ชมเขาเรียกว่ากาแฟขี้ชะมดก็มาจากชะมดนี่แหละครับ
กลางวันก็นอนกลางคืนก็จะออกหากิน
กลางวันเขานอน กลางคืนออกหากิน
พักผ่อนอันนี้เป็นตัวผู้ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นตัวเมียก็อยู่เป็นคู่ละอยู่สองคู่ก็รอผสมอยู่
ครับ ครับ
ช่วงนี้ก็กินกล้วยไปก่อนก็เลี้ยงง่ายๆ
ครับ
ครับเลี้ยงไม่ยากเพียงแต่ว่าที่นี่ก็มีจุดเด่นตรงที่ว่าเราอยู่ใกล้กับดอยช้าง
ครับ
เราก็ไปเอากาแฟเชอรี่เนี่ยจากดอยช้างมาเลี้ยง
ครับ ครับ
ชะมดนะครับได้กาแฟดีได้ชะมดดี
ครับ ครับ
ก็ได้กาแฟขี้ชะมดที่มีราคา
ครับผม ผู้คนที่เขาชมอยู่ทางบ้านเขาสนใจ แวะมาชมที่ศูนย์เรียนรู้ที่นี่ได้ไหมครับ
ครับศูนย์เรียนรู้ที่นี่ก็เราจะเปิดฟาร์มจริงๆนี่ก็จะเปิดประมาณเดือนธันวาที่จะถึงนี้นะครับ
ธันวาถึงนะฮะถ้ามีโอกาส
ก็เรายินดีที่จะให้ผู้คนมาศึกษานะครับมาเรียนรู้อะไรทั้งหมด
ครับ ครับ
เราเป็นศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีทางด้านการเกษตรให้ฟรีอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
สามารถมาฝึกงานได้มาเรียนรู้ได้นะครับ
ครับ ครับ
มาก๊อปปี้ได้เลยนะครับเรายินดีถ่ายทอดให้
ครับ ครับ พี่เสถียรพงศ์จบ เกษตรเชียงรายจบแม่โจ้ แล้วไปเรียนที่ญี่ปุ่น ทำไมวกกลับมามาที่บ้านเกิดทำอย่างเงี้ย
ก็คือตอนนี้ธุรกิจหลักๆจริงๆก็ทำโรงงานผลิตปุ๋ยอินทรีย์นะครับซึ่งเราก็ถือว่าเราประสบผลสำเร็จแล้วนะครับ
ครับ ครับ
ตอนนี้ก็อยากจะย้อนกลับมาช่วยเหลือสังคมโดยการที่ว่า รับนักศึกษาระดับปริญญาตรีของวิทยาลัยเกษตรเชียงรายเนี่ยนะครับเข้ามาฝึกงานที่นี่ที่ว่าให้เขามาเรียนรู้ที่นี่สองปีนะครับ
ครับครับ ครับ
เขาจบปริญญาปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะไปเป็นผู้ประกอบการได้เลย
อ่าฮะ
สมัยนั้นที่ตอนที่ผมก่อนที่ผมจะไปเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นก็มีคนญี่ปุ่นนะครับดรทานิกุจิเขาก็มาเปิดฟาร์มลักษณะแบบนี้แหละครับ
ครับ แบบนี้นะฮะ
เกี่ยวกับเกษตรอินทรีย์ก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ได้ไปเรียนรู้อยู่ที่นั่น
ครับ ครับ
นะครับก็ทางคนญี่ปุ่นก็ถ่ายทอดให้อะไรให้
ครับ
ณวันนี้เราก็อยากจะย้อนไปตรงนั้นอีกทีหนึ่งก็คือเปิดเป็นศูนย์การเรียนรู้ทางด้านการเกษตรให้กับผู้คนที่สนใจทั่วไปได้มาเรียนรู้
อ่าฮะ ครับ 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 นี่คือปณิธานของเรานะฮะที่ที่ที่ในอดีต
ครับ ครับ
แล้วก็มาช่วยเหลือสังคม
ครับ
ครับ วันนี้ขอบคุณพี่เสถียรพงศ์ แก้วสดนะครับนะซึ่งท่านเป็นผู้ที่มีความรู้แล้วก็เป็นอาจารย์สอนพิเศษจากหลายมหาวิทยาลัยนะฮะแล้วก็ เป็นแหล่งเรียนรู้ที่ดีมากครับนะที่ได้ให้ข้อมูลในวันนี้กับวิสาหกิจชุมชนซากุระฟาร์มวันนี้ จากลาคุณผู้ชมทางบ้านพร้อมกันนะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านครับวันนี้ผม Nattakron Klaewkla อยากจะมาแนะนำสตูดิโอแล้วก็ ห้องบันทึกเสียง หรือว่าท่านจะตัดต่อคาราโอเกะหรือว่าพี่น้อง จะ ทำ เป็นรูปแบบ ของงานแต่งงานงานขึ้นบ้านใหม่งานขาวดำ ถ่ายวิดีโอหรือว่าจะให้เสียงพากย์ของทีมงานผม Nattakron Klaewkla หรือว่าท่านจะเป็นนักร้องแต่อยากจะ ตัดเป็น วี ซี ดี คาราโอเกะอะไรต่างๆเพื่อไปลงใน YouTube หรือว่า เป็นงานการต่างๆทีมงานของเราครับเป็นทีมงานคุณภาพในการถ่ายทำ แล้วก็รับใช้พ่อแม่พี่น้อง ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม แปด สาม สาม ห้า สาม หรือว่าท่านจะไปชมผลงานของผม Nattakron Klaewkla ท่านคลิกไปที่ YouTube Nattakron Klaewkla ได้นะครับ